สวัสดีค่ะ เด็กๆป .2 ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครู Teacher Jubjang อีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครู Teacher Jubjang จะพานักเรียนมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องแสงนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของแสงทำไมเราถึงมองเห็นแสง และแสงเกิดมาจากอะไร เป็นแสงธรรมชาติหรือแสงที่เกิดขึ้นเอง เราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแสงกับการมองเห็นกันนะครับ น้องๆครับ น้องๆมองเห็นอะไรในภาพนี้หรือเปล่า น้องๆมองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมนอกจากแสงจากดวงจันทร์และดวงดาวระยิบระยับเต็มไปหมด งั้นเรารอกันสักพักดีไหมครับ อีกเดี๋ยวดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้ว เรามาดูพระอาทิตย์ยามเช้าขึ้นพร้อมกันดีกว่าครับน้องๆ ว้าว เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เมื่อสักครู่ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นมา เรามองไม่เห็นเรือประมงและต้นไม้ที่อยู่ริมหาดเลยใช่ไหมครับ งั้นแสดงว่าแสงมีความจำเป็นต่อการมองเห็นวัตถุรอบๆตัวเรา แล้วทำไมเมื่อมีแสงสว่างแล้วเราจึงมองเห็นวัตถุนะ น้องๆสงสัยไหมครับ นั่นก็เพราะว่าวัตถุนั้นได้รับแสงจากแหล่งกำเนิดแสงและแสงจากวัตถุนั้นจึงสะท้อนมาเข้าตาเราทำให้เรามองเห็นวัตถุนั้นๆยังไงแหละครับ น้องๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่าแหล่งกำเนิดของแสงหรือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงนั้นคืออะไร วันนี้เราจะมาทบทวนกันนิดหน่อยนะครับแหล่งกำเนิดแสงนั้นสามารถแบ่งประเภทได้เป็น2ประเภทคือแสงที่เกิดจากธรรมชาติเช่นแสงจากดวงอาทิตย์ดวงดาว ฟ้าแลบและแสงจากสัตว์บางชนิดที่มีแสงในตัวเองเช่น หิ่งห้อยเป็นต้น แสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นเช่นแสงจากไฟฉายหลอดไฟฟ้าตะเกียงเทียนไขและการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆเป็นต้น น้องๆอยากรู้ไหมครับว่าแสงมีน้ำหนักหรือไม่สมมุติถ้าเรานำเครื่องชั่งน้ำหนักไปรองรับแสงเข็มของเครื่องชั่งก็ไม่แสดงน้ำหนักเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดและถ้าเราฉายแสงลงในภาชนะใดๆแสงก็ไม่เต็มหรือล้นออกจากภาชนะนั้นๆนั่นแสดงว่าแสงไม่มีน้ำหนักและไม่ต้องการที่อยู่เราจัดแสงเป็นพลังงานเพราะพลังงานมีคุณสมบัติคือไม่ต้องการที่อยู่ไม่มีน้ำหนักแต่สามารถทำงานได้ซึ่งต่างกับสสารวัตถุต่างๆที่มีน้ำหนักและต้องการที่อยู่นั่นเองครับ การมองเห็นวัตถุใดๆต้องมีแสงจากวัตถุมาเข้าตาซึ่งแบ่งได้เป็น2กรณีคือ 1. เมื่อวัตถุนั้นมีแสงสว่างในตัวเองแสงสว่างจากวัตถุนั้นมาเข้าตาโดยตรง 2. เมื่อวัตถุนั้นไม่มีแสงสว่างในตัวเองต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงอื่นกระทบวัตถุนั้นและสะท้อนเข้าตาอีกทีหนึ่งสำหรับกรณีที่2สามารถเขียนเป็นแผนภาพได้ดังนี้ เอาละครับ เรามาดูตัวอย่างการทดลองเพื่อให้น้องๆเข้าใจมากขึ้นดีกว่าครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์การทดลองกันดีกว่านะครับ อุปกรณ์การทดลองก็มีดังนี้ครับ กระดาษสีดำ1แผ่น เทียนไข1เล่ม ไม้ขีดไฟ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการทดลองแล้วล่ะครับ ขั้นตอนแรกให้จุดเทียนไขด้วยไม้ขีดไฟ ม้วนกระดาษสีดำให้เป็นรูปทรงกระบอก มองเทียนไขผ่านม้วนกระดาษด้วยตาข้างเดียวพร้อมสังเกตผล ใช้มือปิดปลายม้วนกระดาษอีกด้านที่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งที่เราส่องแล้วสังเกตผล จากการทดลองเทียนไขที่จุดแล้วเป็นวัตถุที่มีแสงในตัวเองและสะท้อนแสงเทียนเข้าตาเรา และเมื่อเรานำวัตถุทึบแสงหรือมือมาขวางทางแสงหรือปิดแสงเทียนไว้ จะทำให้เราไม่สามารถมองเห็นแสงเทียนได้ จึงสามารถสรุปได้ว่าการมองเห็นวัตถุนั้นจะต้องอาศัยแสงที่ช่วยให้เรามองเห็นวัตถุได้ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากแหล่งกำเนิดหรือแสงจากวัตถุเอง ได้เวลาของการสรุปความรู้ที่เราได้เรียนไปในคาบเรียนนี้แล้วล่ะครับ แสงมีความสำคัญต่อการมองเห็นทั้งวัตถุที่มีแล้วไม่มีแสงสำหรับวัตถุที่มีแสงนั้น แสงของวัตถุจะสะท้อนเข้าตาเราทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุหรือแสงของวัตถุนั้นได้ เป็นไงบ้างครับน้องๆ วันนี้เรียนเรื่องแสงกับการมองเห็นไป น้องๆรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ รอบๆตัวเราได้อย่างไร คาบหน้า เราจะมาเรียนเรื่องแสงกับการมองเห็นให้ลึกเข้าไปอีก น้องๆอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เอาไว้เจอกันคาบหน้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้ชมวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ แสงเกิดจากอะไรคะเป็นแสงที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติและแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะทีนี้นะคะเรามาดูแบบฝึกหัดเรื่องแหล่งกำเนิดของแสงกันค่ะให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างหน้าสิ่งที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงพร้อมให้เหตุผลใช่ไหมคะเด็กๆลองทำดูนะคะ ทำได้ไหม ผนังกระจกบนตึกไฟฉาย ดวงอาทิตย์ อะไรคือแหล่งกำเนิดของแสงนะ โทรศัพท์เคลื่อนที่หลอดไฟฟ้า เด็กๆลองทำดูนะคะกด stop วิดีโอแล้วก็ทำก่อนนะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้คุณครูจะมาอภิปรายผลนะคะหรือเฉลยแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดข้อที่1นะคะ แหล่งกำเนิดของแสงนะคะก็คือ เทียนไขและหิ่งห้อยนะคะ มีแสงใช่ไหม ต่อไป ไฟฉายก็เป็นแหล่งกำเนิดของแสง ดวงอาทิตย์ก็เป็นแหล่งกำเนิดของแสงเช่นกันนะคะ โทรศัพท์มือถือก็มีแสงใช่ไหมเด็กๆ และหลอดไฟก็มีแสงใช่ไหมคะ ใครตอบเหมือนคุณครูบ้างเอ่ย ใครตอบเหมือนคุณครูแสดงว่าถูกนะคะ รูปที่เลือกนะคะเป็นแหล่งกำเนิดของแสง เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดแสงได้ หรือให้แสงจากตัวเองใช่ไหมคะ เพราะว่ารูปที่เราติ๊กถูกไปเมื่อกี้นะคะทำให้เรามองเห็นแสงสว่างหรือมีแสงสว่างเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ทำไมเพชรถึงไม่ใช่แหล่งกำเนิดของแสงนะคะ เพราะเพชรและผนังกระจกบนตึกนะคะ ไม่ใช่แหล่งกำเนิดของแสง เพราะไม่มีแสงออกมาจากตัวเอง แสงที่เห็นเป็นเพียงแสงสะท้อนของแสงจากแหล่งกำเนิดอื่นๆนะคะ เช่น หลอดไฟอาจจะสะท้อนเพชรให้รู้สึกแวววาวใช่ไหมคะ หรือผนังกระจกของตึกนะคะ ก็จะเกิดแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องผ่านมานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเพชรและตึกนะคะไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดของแสงนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ บางชนิดนะคะมีส่วนของร่างกายบางส่วนทำให้เกิดแสงได้ ซึ่งจัดเป็นแหล่งกำเนิดของแสงค่ะ เช่น หิ่งห้อยและ
และปลาแองเกิล
นี่เด็กๆเห็นไหมตรงนี้นะคะ คือแสงไฟของเขานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งที่ทำให้เกิดแสงได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังเนาะ สิ่งที่ทำให้เกิดแสงได้ หรือสิ่งที่ทำให้แสง เดี๋ยวคุณครูจะสรุปกิจกรรมให้เด็กๆดูนะคะ สิ่งที่ทำให้เกิดแสงได้ หรือสิ่งที่ให้แสงจากตัวเองได้ จัดเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ เช่นหิ่งห้อย หรือหลอดไฟฟ้า ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็ล้วนเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดแสงได้นะคะเด็กๆส่วนสิ่งที่ทำให้เกิดแสงไม่ได้นะคะ หรือสิ่งที่ไม่ให้แสงจากตัวเอง ไม่เป็นแหล่งกำเนิดของแสง ก็จะเป็นดวงจันทร์หรือผนังกระจกบนตึก ดวงจันทร์คุณครูเคยเปิดคลิปให้ดูแล้วใช่ไหมคะ ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองเลย แต่ทำไมตอนกลางคืนเด็กๆมองเห็นดวงจันทร์เป็นสี เหลืองใช่ไหมคะ เพราะว่าได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ สำหรับวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องแสงก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเด็กๆสงสัยสอบถามคุณครูได้เลยค่ะ คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ